สวัสดีครับคุณนภาวรรณครับคุณกิติโชคครับที่ถืออยู่ในมือนี่คือ
สวัสดีค่ะ หลอดทำจากข้าวค่ะ
ขออนุญาตได้ไหมครับ
ค่ะ
หลอดที่ทำจากข้าว
ค่ะ
แปลว่าหลอดนี้เราสามารถกินได้
ใช่ค่ะ
ผมขอเลยได้ไหมฮะนี้
ยินดีค่ะ
ได้ครับโชคดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Shark ทุกท่านนะคะ ดิฉันนภาวรรณค่ะ และนี่ผู้ช่วยของดิฉัน ดรกิติโชค พวกเรามาจากบริษัท EcoThings ค่ะ บริษัท EcoThings เป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาใหม่ โดยเราพัฒนานวัตกรรมทำหลอดข้าวนะคะ แต่พื้นฐานเราก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่นำข้าวเนี่ยมาแปรรูปเป็นพาสต้านะคะ ที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยเป็นพาสต้าจากข้าวไทยนานาชนิดหลากหลายรูปแบบนะคะ โดยที่พาสต้าข้าวเนี่ยจะเราเรียกว่าเป็นพาสต้า gluten free เนื่องจากว่าไม่มีส่วนประกอบของแป้งสาลีเลยนะคะ แต่เราก็สามารถพัฒนาได้หลากหลายรูปแบบรวมทั้งสปาเกตตี้ด้วยจากข้าวไทยหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ส่งไปจำหน่ายทั่วโลกนะคะ ทีนี้พอมาถึงพศนี้นะคะ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับทุกๆท่าน ดิฉันจึงได้พัฒนานำข้าวนะคะมาดึงยาวเป็นหลอด และได้ทำการทดลองแล้วก็พบว่าหลอดนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ทดแทนหลอดพลาสติกได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่าหลอดกระดาษนะคะ สามารถทน อยู่ในน้ำเย็นได้นานถึงสองชั่วโมง
คือถ้าเป็นหลอดกระดาษใช่ไหมครับ ข้อดีก็คือราคาถูก แต่ข้อเสียของหลอดกระดาษก็คือมีรสสัมผัสเป็นกระดาษ ยุ่ยพับหักงอง่าย และถ้าเกิดหล่นลงไปในน้ำมันก็จะกลายเป็นขยะอยู่บนพื้นผิวน้ำนอกจากการใช้หลอดกระดาษ บางคนก็จะใช้หลอดเหล็ก หลอดเหล็กสามารถใช้ได้นาน พกพาลำบาก การล้างก็ไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ รวมถึงอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ แต่หลอดข้าวของเราสามารถทานได้ถึงสองชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดคุณหิวหิวคุณก็สามารถทานเป็นพาสต้าได้หนึ่งเส้นหกสิบยังครับต้องต้อง
ตอนนี้ไม่ได้ทานยังไม่ได้ค่ะต้มก่อนต้ม
ต้องใช้ <laughs> ต้มก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะต้มก่อนค่ะ
หนึ่งเส้นได้หกสิบกิโลแคลอรี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดลงไปในน้ำก็กลายเป็นอาหารปลาครับวันนี้ทางเราจึงอยากจะมาชวน
ใช่ค่ะ
Shark เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโลกและก็ช่วยผลักดันสินค้าของประเทศไทยครับ
เราตั้งเป้าที่จะทำเนี่ยปีแรกสตาร์ทที่หนึ่งร้อยล้านหลอดนะคะหรือว่าเดือนละสิบล้านหลอดต่อเดือนนะคะซึ่งเอ่อเราต้องการเครือข่ายดิฉันต้องการเครือข่ายธุรกิจที่ค่อนข้างเข้มแข็งเก่งทางด้านการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะในวันนี้ข้อเสนอของดิฉันก็คือเอ่อดิฉันยินดีที่จะให้ Shark นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดย Shark ร่วมลงทุนกับเรา ยี่สิบ ล้านบาท นะคะเรามีโรงงานมีที่ดินเรามีมาตรฐานเรามี จี เอ็ม พี ฮาซับ มี ไอ โซ นะคะมี อย. มีทุกอย่างพร้อมที่จะแล้วก็มีโน้ตฮาวแล้วก็เทคโนโลยี นะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวน Shark มาร่วมกันดันหลอดข้าวไทยนะคะให้ กว้างไกลไปใน หลายๆประเทศทั่วโลกค่ะ
ขายยังไงอะครับ
ค่ะ
ขายยังไงชิ้นชิ้นละเท่าไหร่ครับ
อ๋อเราก็ ค่ะเราจะทำเป็นกล่องนะคะกล่องละหนึ่งร้อยอะค่ะราคาขายมันก็
ครับ
ขึ้นกับจำนวนวอลลุ่มที่ซื้อที่เราตั้งไว้เนี่ยถ้าขายเข้าตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็จะอยู่ที่ห้าสิบสตางค์ต่อหลอด
คือตกตกอันละห้าสิบสตางค์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตดูกล่องหน่อยได้ไหมคะ ธุรกิจคุณนี่น่าจะเหมาะกับพวก
อ๋อ
บี ทู บี เนอะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้เรา
อ่าฮะ
พวกร้านกาแฟที่แบบใครมี
สามารถทำโอ อี เอ็ม
food chain หรือว่าพวก
ใช่ค่ะ
chain store เยอะๆเนอะ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นกล่องของพาสต้านะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับ คือเราสามารถทำเป็นแบรนด์ของเราเอง แล้วเราก็พร้อมที่จะเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์อื่นๆได้ด้วย
อ๋อ
นะครับ เมื่อกี้ที่ที่พูดมา
อ๋อสินค้าคือรูปลักษณ์อย่างนี้เลย
ไม่ค่ะมันจะอยู่ในกล่องค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ที่ให้เราลงครั้งนี้เนี่ยฮะมันคือแยกเป็น
ค่ะ
Eco Thing
ลงใน Eco Things ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับ
จะค่ะยังไม่เกี่ยวค่ะ
Product Line ตรงนั้นคือทำแค่อันนี้ start มาใหม่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันใหม่ยังไม่มีรายได้หรือเปล่าครับหรือมีรายได้
ยังค่ะแต่ว่าเราได้รับกะตอนนี้เรามีลูกค้านะคะที่ต้องการจะซื้อนะคะมีทั้งจีนทั้งอเมริกาแล้วก็นอร์เวย์ที่ติดต่อเข้ามา
แต่นี้มูลค่า ยี่สิบ ล้านเนี่ยอธิบายนิดตะกี้บอกมีโรงงานมี
ค่ะ
แล้วแล้วคนที่ลงใน EcoThing นี้ได้อะไรบ้างฮะ ยี่สิบ ล้าน
แล้วก็คือ ลงใน Eco Things เราจะต้องเพิ่มเครื่องจักร
แต่แต่มันมีอะไรมาบ้าง
นะคะ
ทรัพย์สินในบริษัท
เฉพาะเฉพาะทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่า หรือรวม hard asset ด้วย
มีสินทรัพย์ค่ะมีที่ดินมีอาคาร
อยู่ใน Eco Things นะครับ
ใน EcoThing ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
มีค่ะ
ก็คือแยกไว้หมดแล้วของ EcoThing
ใช่ค่ะค่ะ
ทุนจดทะเบียนก่อนเท่าไหร่
ตอนนี้จดไปแค่สองล้านบาท
แล้วรายรับปีที่แล้วเท่าไหร่คะ
นะ ยังไม่ได้ขายเลยค่ะ
อ๋อเพิ่งเริ่มเลยเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับหลอดนะคะ
โอ้นี่เป็นนวัตกรรมแบบเพิ่งมาเริ่ม
ถูกต้องค่ะ
เปิดซิงในรายการนี้กันเลยหาผู้ร่วมทุนเลย
เปิดซิงเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือดิฉันเพิ่งไปงานแสดงสินค้าในเยอรมันนะคะเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
อันนั้นน่ะเหมาะ
ใช่แล้วดิฉันก็เห็นว่าเขาขายหลอดจากพาสต้าซึ่งเป็นแป้งสาลี
อืม
นะคะ มากเลยค่ะแล้วก็เราก็เลยลองให้เขา quote ราคาให้เราเราก็เลยรู้ว่าโอ้อย่างนี้เราทำตลาดได้เขา quote มาหลอดหนึ่งบาทแปดสิบสองสตางค์ยังไม่รวมค่าขนส่งจากยุโรปนะคะนี่เราก็คิดว่าถ้าเราจริงๆต้นทุนเราไม่เกินยี่สิบสตางค์ต่อหลอด
เออ อ๋อ
นะคะ
เป็นไปได้ไหมฮะว่า ว่าจะมีเมืองจีนหรือมีใครที่ผลิตได้ดีกว่าเราถูกกว่าเรา ผมถามเป็นไอเดียนะ
วัตวัตถุดิบที่สำคัญของตัวนี้ก็คือข้าวครับ
ค่ะ
ข้าว
ประเทศที่จะผลิตข้าวได้เยอะๆก็คือประเทศไทยกับเวียดนามใช่ไหมครับ ตัวนี้เราเอาส่วนที่เหลือจากการขัดสี
เป็นปลายข้าวค่ะเราใช้ปลายข้าว
เป็นปลายข้าว มามาทำมูลค่าเพิ่มครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวัตถุดิบเป็นส่วนสำคัญยังไงความได้เปรียบในการแข่งขันตัวนี้ก็ต้องเป็นของประเทศไทยครับ
ผม offer คุณ ยี่สิบล้าน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องฟังฟังท่านอื่นด้วยนะ
คือผมผมดีใจมากนะที่ที่พี่กิตที่กิตกินคุณกิตเขา offer เพราะผมอยากจะใช้หลอดนี้อ่ะ
นะ
คือมันจะได้แบบช่วย
เอาด้วยไหมเอาด้วยหน่อยไหม
ช่วย เอาอีกแล้วเหรอ
จะได้จะได้ไปใช้ในร้านค้าด้วยกันเอาไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เอา ตะกี้ offer offer ของของผมเนี่ย คุณเต้ก็ก็จอยด้วยเพราะเราคิดว่าเรามีเครือข่ายพอที่จะช่วยโปรโมททั้งสองอัน
นั่นเป็นสิ่งที่ดิฉันตั้งเป้าหมายตั้งแต่แรกแล้วค่ะดิฉันต้องการแลกกับเครือข่ายของท่าน Shark ค่ะ
ครับก็ตอนนี้มีมี
นะคะ
offer ที่ที่สี่สิบเอ้ยโทษที สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบล้านคุณเสนอมา
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
เราขอเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยี่สิบล้านต้องรอท่านอื่นด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ตอนรอท่านอื่นก่อน
ค่ะ
นี่นี่สนับสนุนและแนะนำนะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเป็นดิฉันนะมองดูนะ คือถ้าแบบมีแฟรนไชส์ที่แบบเป็น food หรือ beverage นะ
ค่ะ
คือจะซื้อธุรกิจคุณ แต่คือไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
network ตรงนี้เลยที่จะสามารถช่วยได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ไม่น่าจะต่อกับดิฉันได้ดี
ค่ะ
แต่คือกระซิบไว้นิดนึงว่าไปเอาเงินเยอะๆจาก
ค่ะ
Shark ท่านอื่น แล้วก็มาลงโฆษณากับดิฉัน <laughs> ดิฉันเนี่ยเป็นเจ้าของ
แหม
ซี เอ็น บี ซี เดี๋ยวจะโฆษณาให้คุณไปทั่วโลก
ผมก็นึกว่าจะแถมมีเดีย
รู้จักคุณแอนอย่างดีเลยค่ะค่ะ
ทั่ว ค่ะขอบคุณค่ะรู้จักดิฉันอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโฆษณาให้ทั่วเอเชีย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญสุดแล้วของคุณนะคือ
ค่ะ
บี ทู บี
เอาเป็นว่าไหนๆสองท่านเขา offer แล้วนะฮะแล้วคิดว่าทางคุณก็ต้องการ network เนี่ยก็คิดว่าสองท่านน่าจะเหมาะกว่าก็ผมขอผ่านแล้วกันนะฮะ
คุณหมูครับ
คุณเต้ผมขอแจมด้วยเหมือนอีกอันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ผมไม่มีปัญหาเอา
เอ๊ะตกลงรายการนี้ค่อยสองหรือสามกันแน่เนี่ย
อ๋อเขานี่
ขอ
เดี๋ยวบางโปรเจกต์ก็
ขอถ้าชาร์จ
คือ
ตีกันบางโปร
โอเคก็โอ
เคสเคสเคส
เจกต์ก็
เค
เคส
สามัคคีกัน
เคสวันนี้เอาไว้เป็นไรเพราะว่า
เออ
ทั้งสามก็อาจจะช่วยช่วยกันได้หมดอ่ะทาง
ใช้เงินลงใช้เงินลงทุนเยอะ
เออ
จะขอเขาเป็นกรณีพิเศษ <laughs> เอาละคุณยังยังไม่ได้ accept เลย
ค่ะ
สี่สิบห้าเอ่อ
<laughs>
ค่ะสามหุ้นใช่ไหมคะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบล้าน
สามคนครับ
สามหุ้น
อืม
รับหรือไม่รับฮะ
ซีเทรียโดยแอนจักรพงศ์
เอาละคุณยังยังไม่ได้
ค่ะ
accept เลย
ค่ะ
สี่สิบห้าเอ่อ
<laughs>
ค่ะสามหุ้นใช่ไหมคะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบล้าน
สามคนครับ
สามหุ้น
อืม
รับหรือไม่รับฮะ
รับค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ตัดสินใจ
เย้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สู้ๆนะ
เยี่ยม
ขอบพระคุณมากค่ะช่วยขายด้วยนะคะ
ขอให้ขายดีๆ
Family Tree
ดีค่ะขอให้ขายดีๆจริงๆปลื้มใจนะ ตายตายเจ้านี้โชคดีนะปกติรับแค่สอง shark นี่ได้สามท่านเลยนะสาม shark นะ จะพิเศษอะไรประมาณนี้
โอเคต่อไปไม่ break the rule <laughs> ไม่ไม่ไม่แหกกฎแล้วไม่แหกกฎ
ไม่ ไม่อันนี้ break the rule ได้ได้เงินไปเยอะๆแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนโฆษณาดิฉัน
คือเรากลัวเราเราไปแข่งแข่งกันเนี่ยเดี๋ยวได้แพงเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนได้แพง
นะ เออ